สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานธีเมืองพหลจะมาอัปเดตคู่มวยปรับเปลี่ยนกันอีกคู่ของศึกมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่สี่ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากคู่ที่สี่อีสานเหนือไม่พร้อมชกครับทางผู้จัดเลยหามวยมาแทนในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์เป็นนัดแก้มือล้างตามาดูคู่ชกกันครับ ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์คู่มวยปรับเปลี่ยนของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำอาทิตย์นี้ ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก หนึ่งหกแปด มวยพักยกระบบออโต้ เปิดราคาเดียวกับสนามมีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด พี่น้องบอกว่าธีเมืองพหลแนะนำมารับประกันการเงินมั่นคง ฝากถอนไวต้อง แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด ครับ มุมแดงเพชรผ้าเบรกคอมแพคอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่า จังหวัดนครศรีธรรมราช ซ้อมที่ค่ายพลันชัย ชื่อเดิมเพชรพลันชัย เป็นมวยเดินเปิดเกมสาดแข้งปั้มรัดมัดตีโยนเข่าแทงยัดไส้มีหมัดหนักแรงกล้าแลกกล้าสวนบู๊ดุดันครับ สามไฟล่าสุดมีนาคม หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนสมิงดำฉออาจรบุญ เมษายน หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนเนอร์โมฮัมเหม็ดวีนัมมวยไทย มิถุนายน หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองทอแทนไทย มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินเพชรรุ่งเรืองทอแทนไทย อายุ ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายสอจารุวรรณ ชื่อเดิมเพชรรุ่งเรืองสอจารุวรรณ เป็นมวยเข่าล็อกลัดตีเหนียวแน่นสาดแข้งขวางหน้าดันแทงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดมิถุนายน หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนเพชรผ้าเบรกคอมแพค สิงหาคม หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนเพชรวันชัยวอสังประภัย กันยายน หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนเพชรวันชัยวอสังประภัย เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่มวยยืนในรายการ ความสด ความคุ้นชินเวที และวงในเขาในเหนียวกว่า บรรยากาศน่าเสือดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เพชรผ้าเบรกคอมแพคจะเบียดชนะย้ำแค้นไปได้อีกครั้งจากเพชรรุ่งเรืองทอแทนไทย ไปได้อย่างสนุกมันและใจมีลุ้นมันครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงโชคดีรวยๆเฮงๆ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ